ใครๆก็อยากอายุยืนกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าแค่อายุยืนอย่างเดียวมันพอจริงๆเหรอ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เนี่ย เราจะมาดูกันครับว่าจะกินยังไงให้ทุกๆมื้อ ไม่ใช่แค่การต่อชีวิตไปวันๆนะ แต่เป็นการลงทุน ลงทุนเพื่อสุขภาพดีที่แข็งแรงไปนานๆเลยครับ ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามสำคัญเลย ว่าระหว่างการมีอายุยืนเฉยๆ กับอายุยืนแบบที่ยังแข็งแรง ยังไปเที่ยวได้ยังทำอะไรที่ชอบได้เต็มที่ เราอยากได้แบบไหนกันแน่ แล้วรู้ไหมครับว่าอาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยแหละ คือหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลย โอเคครับ งั้นเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้างครับ เริ่มจากคำถามที่ว่า แก่ไปทำไมถ้าไม่แข็งแรง จากนั้นไปดูสารอาหารสำคัญสำคัญที่ร่างกายต้องการ ไปส่องสไตล์การกินของคนที่อายุยืนสุขภาพดีทั่วโลก แล้วก็มีเคล็ดลับง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้เลย ปิดท้ายด้วยสรุปครับผม มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย แก่ไปทำไม ถ้าไม่แข็งแรง คือหลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลยนะครับว่า ภาวะขาดสารอาหารเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัย และผลกระทบของมันเนี่ยโอ้โหร้ายแรงกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ ลองดูสัญญาณพวกนี้สิครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ คือพอมวลกล้ามเนื้อลดลงใช่ไหมครับ ก็เสี่ยงล้มง่ายขึ้น พอแผลหายช้าลง ร่างกายก็อ่อนแอลง เพลียง่าย ป่วยบ่อยขึ้นอีก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันทำให้เราอาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วก็กระทบกับคุณภาพชีวิตเราเต็มๆ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็ต้องมาดูทางแก้กันบ้างครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับสารอาหารพื้นฐาน ที่เป็นเหมือนเป็นหน่วยรบพิเศษเลย ที่จะมาช่วยให้ร่างกายเราแข็งแกร่ง พร้อมสู้กับความเสื่อมที่มาพร้อมกับวัยครับ ตัวแรกเลยนะครับพระเอกของเราโปรตีน ขาดไม่ได้เด็ดขาด ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็เหมือนกำแพงบ้าน ส่วนโปรตีนก็คืออิฐแต่ละก้อนนั่นแหละครับ ที่คอยสร้างคอยซ่อมแซมทำให้กำแพงมันแข็งแรงอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนให้เพียงพอคือด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อเราหายไปตอนที่อายุมากขึ้นครับ คำถามต่อมาคือ แล้วต้องกินเท่าไหร่ล่ะ ตัวเลขง่ายๆที่เขาแนะนำกันนะครับ คือประมาณ 0.75 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ต่อวัน อ่ะ อย่างเช่น ถ้าเราหนัก 60 กิโล ก็คูณไปเลย ก็ต้องการโปรตีนประมาณ 45 กรัมต่อวันครับ แต่ว่าสำหรับผู้สูงวัยหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย อาจจะต้องกินเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวต่อมาไขมันดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจกับคำว่าไขมันนะครับ เพราะไขมันดีเนี่ยมันจำเป็นกับร่างกายเรามากๆเลยนะ ทั้งเป็นส่วนประกอบสำคัญของสมอง ช่วยเรื่องฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ยังเป็นเหมือนตัวนำส่งวิตามินบางชนิดเข้าสู่ร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นการเลือกกินไขมันดีๆ จากพวกปลาถั่วหรืออะโวคาโดเนี่ยมันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพสมองและร่างกายเราในระยะยาวเลยครับ และสุดท้ายในแก๊งสารอาหารหลักนะครับ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน พวกข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตอะไรพวกนี้ คืออยากให้ลืมภาพจำแย่ๆของคาร์โบไฮเดรตไปก่อนเลย เพราะคาร์บกลุ่มนี้เนี่ยคือแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของร่างกายเลยนะ มันเหมือนน้ำมันที่ค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาทำให้เรามีแรงทำอะไรได้ทั้งวัน และที่เด็ดไปกว่านั้นคือไฟเบอร์ของมันเนี่ยยังเป็นอาหารชั้นดีของน้องๆจุลินทรีย์ในลำไส้เราด้วยนะ โอเค พอเรารู้จักสารอาหารทีละตัวแล้ว คราวนี้เรามาซูมเอาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันว่ารูปแบบการกิน หรือว่า diet แบบไหน ที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วว่า work จริง ช่วยให้เราสูงวัยอย่างมีคุณภาพได้จริง ๆ สไลด์นี้ผมว่าเจ๋งมากเลยนะ คือเขาเอา diet ของคนสุขภาพดีทั่วโลกมาเทียบให้ดูเลย 3 แบบเมดิเตอร์เรเนียน นอร์ดิก แล้วก็ของญี่ปุ่น คือไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนของโลกนะครับ ลองสังเกตจุดที่เหมือนกันสิ ทุก diet เน้นพืชผักธัญพืชเป็นหลักเลย กินปลาบ้างพอประมาณ แล้วก็แทบจะไม่กินเนื้อแดงกับของแปรรูปเลย นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ ว้าวมาก คือมีงานวิจัยบอกเลยนะว่า แค่เราปรับมากินอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย โอกาสที่จะสูงวัยอย่างมีคุณภาพ หรือ successful aging เนี่ย มันเพิ่มขึ้นถึง 30%เลยนะครับ แล้วคำว่ามีคุณภาพของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ นะ คืออายุแตะ 70 แบบไม่มีโรคเรื้อรังเลย แถมสมองยังทำงานได้ดีเยี่ยมอีกด้วย โห สุดยอดเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีอีก diet ที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า MIND Diet MIND Diet อันนี้เขาเอาข้อดีของ Diet เมดิเตอร์เรเนียนมารวมกับ Diet ที่ชื่อว่า DASH หรือ DASH เพื่อเป้าหมายเดียวแบบชัดๆ เลยคือ ปกป้องสมองครับ ช่วยลดความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะเลย เอาละครับ ทฤษฎีเราแน่นกันแล้วเนอะ ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า เราจะมาดูเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นการลงมือทำได้จริง ๆทำให้การกินเพื่อสุขภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ลองนึกภาพจานอาหารของเราในแต่ละวันตามนี้เลยครับ ง่ายมากๆ ตั้งเป้าไว้เลยว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะมีผักผลไม้ให้ได้สัก 5 ส่วนขึ้นไป มีคาร์บดีๆ อย่างข้าวกล้องสัก 3-4 ส่วน มีโปรตีน 2-3 ส่วน แล้วก็นมหรือผลิตภัณฑ์ทดแทนนมอีกสัก 2-3 ส่วน แล้วไอ้คำว่าส่วนเนี่ยไม่ต้องไปชั่งตวงให้วุ่นวายเลยนะครับ ใช้ขนาดกำปั้นหรือฝ่ามือของเรานี่แหละ กะเอาได้เลยง่ายๆ แค่นี้เลย มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย นั่นก็คือ วิธีการปรุงครับ เรื่องนี้สำคัญไม่แพ้วัตถุดิบเลยนะจะบอกให้ เพราะอาหารอย่างเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย แค่เราเปลี่ยนวิธีทำมันเปลี่ยนจากอาหารโคตรดี เป็นอาหารทำร้ายร่างกายได้เลย ไม่เชื่อใช่ไหมครับ มาดูตัวอย่างนี้กัน นี่เลยตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด มันฝรั่ง ถ้าเราเอาไปอบหรือนึ่งนะ โอ้โห แทบจะไม่มีไขมันเลย สารอาหารก็ยังอยู่ครบ แต่พอมันลงไปในกระทะทอดเท่านั้นแหละครับ ตึ้ง แคลอรี่พุ่งขึ้นไป 2-3 เท่าเลยนะ แถมยังอมน้ำมันที่เป็นไขมันไม่ดีเข้าไปอีกเพียบ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนจากทอดเป็นอบหรือนึ่งเนี่ย ผลลัพธ์ต่อสุขภาพมันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ อีกเรื่องที่เบสิกมาก ๆ แต่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือ การดื่มน้ำครับ ง่าย ๆ เลย ตั้งเป้าได้เลยวันละลิตรครึ่งถึง 2 ลิตร แล้วก็คอยฟังเสียงร่างกายเราด้วยนะ ถ้าเริ่มปากแห้ง ปัสสาวะสีเข้มขึ้น หรือรู้สึกเพลียๆไม่มีแรง นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าดื่มน้ำไม่พอเราก็ได้ การดื่มน้ำให้พอเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ผลดีต่อร่างกายเนี่ยโอ้โห มหาศาลเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกทีนะครับ เพื่อเห็นภาพชัดๆว่าเราจะสร้างอนาคตสุขภาพดีของเราได้ยังไง นี่คือ Action Plan 4 ข้อเลยครับ ที่เราทุกคนเริ่มทำได้ตั้งแต่มื้อหน้าเลยนะ 1. เน้นโปรตีนเข้าไว้เพื่อรักษากล้ามเนื้อ 2. พยายามกินให้เหมือนชาวเมดิเตอร์เรเนียน คือเน้นผักเป็นหลัก 3. ดื่มน้ำให้พอในแต่ละวัน และสุดท้ายเลือกการนึ่งการอบให้บ่อยกว่าการทอด แค่นี้เองครับทำได้ตามนี้เนี่ยก็เหมือนเราได้อัปเกรดสุขภาพครั้งใหญ่ไปแล้วครับ แล้วถ้าใครยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะช่วยได้จริงเหรอ ลองฟังข้อมูลนี้ดูครับ มีการเก็บข้อมูลระยะยาวในอังกฤษเลยนะ เขาพบว่าแค่เราปรับไลฟ์สไตล์การกินให้ดีขึ้นเนี่ย มันสามารถเพิ่มอายุขัยเฉลี่ยของผู้ชายได้ถึง 6 ปี แล้วของผู้หญิงได้ถึง 7 ปีครึ่งเลยนะครับ นี่คือเวลาหลายปีเลยนะที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงและมีความสุขเพิ่มขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราทุกคนกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า เมื่ออาหารมื้อต่อไปที่เรากำลังจะกินเนี่ย เราจะทำให้มันกลายเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราในอีก 10 ปีข้างหน้าได้ยังไง เพราะทุกคำที่เราตักเข้าปาก มันคือการสร้างอนาคตของร่างกายเราเองครับ ขอบคุณครับ